กลับมาพบกับช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัด แล้ววันนี้เราพาไปที่วัดชัยพฤกษมาลาราชวรวิหารกันค่ะ ซึ่งอยู่ที่ตลิ่งชันที่กรุงเทพนี่เองนะคะ วัดนี้นะคะมีประวัติมายาวนานนะคะว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาช่วงที่รัชกาลที่1ค่ะ แล้วก็มีการสร้างบ้านแปลงเมืองเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองนะคะ ทางการเนี่ยก็เลยได้ขอกำแพงของวัดเนี่ยไปทำวัสดุแล้วก็ทำเป็นกำแพงค่ะ พอมาถึงในช่วงรัชกาลที่2นะคะ ก็มีการบูรณะวัดใหม่ ทีนี้การก่อสร้างเนี่ยล่าช้า ก็เลยยังไม่เสร็จในรัชกาลที่2นะคะ จึงมาสำเร็จในรัชกาลที่3ค่ะ แล้วก็ได้ยกวัดนี้เนี่ยเข้าสู่บัญชีพระอารามหลวง ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือด้านในของพระอุโบสถค่ะ ก็มีความสวยสะอาด แล้วก็พระพุทธรูปหรือพระประธานที่ประดิษฐานนะคะ ก็คือหลวงพ่อโตค่ะ พระพุทธชัยพฤกษ์ที่กมหาบพิตรนะคะ สำหรับวัดแห่งนี้นะคะ นอกจากตัวพระอุโบสถแล้วเนี่ย ยังมีวิหารคู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของราชสกุลลัดดาวัลย์ด้วยค่ะ วัดอยู่ที่ตลิ่งชันที่กรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ที่คาดไม่ถึงเลยนะคะ ว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยา วัดมีความเงียบสงบแล้วก็สวยงาม แล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆค่ะ อย่างที่เมื่อสักครู่เราพูดถึงเจดีย์บรรจุอัฐิราชกุลลัดดาวัลย์นะคะ ก็มีความเชื่อกันว่ามีพระบรมอัฐิบางส่วนของสมเด็จ พระนั่งเกล้าด้วยหรือว่ารัชกาลที่3ของพวกเราค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นภาพวาดติดกำแพงนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นประตูค่ะ บริเวณโดยรอบของวัดนะคะ ความวิจิตรของวัดเนี่ยมีความสวยงามมากๆเลย และนี่ก็คือเจดีย์ค่ะ ที่วัดแห่งนี้นะคะ มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่2ด้วยนะคะ อย่างที่เห็นอยู่ในภาพค่ะ เพราะอย่างที่เล่าไปนะคะ ก็คือ มาก่อสร้างล่าช้าเริ่มบูรณะเนี่ยรัชกาลที่2 แต่ว่ามาเสร็จในรัชกาลที่3ค่ะ อันนี้เป็นมุมที่ถ่ายอีกมุมหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้แวะไปแถวตลิ่งชันนะคะ ลองแวะเข้าไปชมเนาะ สำหรับวันนี้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่วัดหน้านะคะ สวัสดีค่ะ